นายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะว่าเป็นห่วงสถานการณ์เศรษฐกิจโลกค่ะโดยกำชับรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจให้รายงานสถานการณ์ให้ทราบทุกระยะนะคะรวมทั้งให้ทุกจังหวัดดูแลการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดค่ะขณะเดียวกันที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ นางสาวศันสนีย์นาคพงศ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาปิดสมัยประชุมรัฐสภาในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ ตามที่คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลเสนอมา โดยทางสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะนำความกราบบังคมทูลต่อไป ทั้งนี้ภายในการประชุมคณะรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียังได้กำชับให้ทุกจังหวัดดูแลจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างใกล้ชิดอย่าให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันรวมไปถึงทุกกระทรวงที่ได้มีการของงบประมาณไปใช้ในแต่ละพื้นที่ ให้มีการติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มีการนำงบประมาณไปใช้โดยไม่จำเป็น และให้แจ้งความคืบหน้าต่อกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลทุกระยะเพื่อสะดวกในการรายงานผล พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังได้มีความห่วงใยสถานการณ์เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในขณะนี้จึงได้กำชับให้รองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบรายงานสถานการณ์เศรษฐกิจโลกทุกระยะและให้ประสานข้อมูลกับกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อจะได้มีการรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในการปรับแผนเศรษฐกิจต่อไป นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังได้มีมติเห็นชอบอนุมัติจ่ายเงินชดเชยให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการฝายราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษตามที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีขออนุมัติ รวมไปถึงประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยตาจูห้วยขนุนห้วยด่านไอโดยให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นประธานเข้าไปพิจารณาหลักเกณฑ์ดูการอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือในโครงการอื่นๆในลักษณะเดียวกันต่อไป เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำ โดยให้นายณัฐวุฒิใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นกรรมการในคณะทำงานด้วย